ฮัลโหล lifestyle by somsa แชร์เดียวบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มามื้อนี้เด้อค่ะสิมา เป้ายานนะคะมา DIY เป้ายานนะคะ เป้ายาน อะไรนะเขาเรียกอะ เป้าหย่อนแล้วก็ขาใหญ่ ขาเข้าเป้าขึ้นล่ะค่ะคลิปนี้ขอเป็นตั้งชื่อคลิปว่า ขาเข้าเป้าขึ้นนะคะ มาค่ะ สร้างชาติจะพาทำ lifestyle by somsa แชร์เดียวบรรเจิด เกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มา come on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  บึ๊บ ขาเข้าเป้าขึ้นนะคะ เป้ายาว นี่คือเป้ากางเกงนะคะ ช่างซ่าแกะออกนะคะ อันนี้จะเป็นช่วงด้านหน้าค่ะ อันนี้ด้านซิป เห็นไหมคะซิป เนี่ยค่ะ เนี่ย แยกออกมาตรงเป้านะคะ ตรงที่มีรอยต่อตรงง่ามขา ตรงขานี้นะคะ เราจะเอาเป้าขึ้นโดยวิธีนี้ด้วยนะคะ มา กลับผ้าค่ะ อันนี้นายแบบของเราจะเป็นขาเล็กนะคะ นายแบบขาเราจะอยู่ที่ เอาเข้าที่นิ้วครึ่งค่ะ นิ้วครึ่งนะคะ นิ้วครึ่ง เป้าขึ้น2นิ้ว นี่นะคะ ลักษณะ ขาเข้าเป้าขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ขาเข้าเป้าขึ้นนะคะ ขานิ้วหนึ่งมาเลยค่ะ เป้าขึ้นด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็ค่ะนิ้วขึ้นเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ นิ้วนะคะ เป้าขึ้นด้วยนิ้วหนึ่ง พอเสร็จแล้วนะคะเราก็มาแหวกตรงที่เรา ให้ตะเข็บกลางนะคะ ตะเข็บที่ใหญ่ไปกลางค่ะ เนี่ยค่ะ กลางออกนี้นะคะ แบนตะเข็บนะคะ ที่เราเอาเข้าเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ทั้งสองข้างค่ะ อันนี้ลักษณะลูกค้าช่างซ่าจะอยู่ที่ ขาเขาเล็กมากนะคะ เป็นคนหุ่นล่างผอมบางค่ะ เรากำลัง DIY ให้ หุ่นพนักงานผอมบางจ้า ผอมบางนะคะ ขาเข้าเป้าขึ้นด้วยนะคะ กางตะเข็บออกค่ะ ก่อนเย็บอย่ากางตะเข็บก่อนนะคะ ตะเข็บแตกแล้วเย็บยากค่ะ เราต้องเย็บทั้งที่ตะเข็บยังไม่เปิดเนี่ยแหละค่ะ มันจะเย็บง่ายค่ะ แล้วทีนี้เราก็เอาปลายขาออกนะคะ มันเยอะไปละนิ้วครึ่ง เนี่ยค่ะ เราตัดออก ตัดออกแล้วก็ไปโค้งริมนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป้าใช่ไหมคะ ที่เราเมื่อกี้เรา เอาอันเนี้ยเราเอาเป้าขึ้นข้างละนิ้วนะคะ เป้าขึ้นข้างละนิ้วแล้วเราก็มาจับฝั่งนี้นะคะ ข้างนอก เนี่ยค่ะ บึ๊บ นี่ เราก็จะมาเย็บ จากตะเข็บกลางไอ้ที่เป็นซิปนะคะ มาจากทางซิป วางตะเข็บเขาค่ะ ให้เป็นเนื้อผ้าธรรมดานะคะ ตามรอยเลยค่ะ รอยเดิมของเขา รอยเดิมของเขานะคะ บึ๊บ รอยเดิมนะคะ ให้ตะเข็บเขาขี่กันค่ะ และทีนี้เราก็มารีดตรงที่เราเอาเข้าให้ ฉลับนะคะ เป้าให้ฉลับ นี่ เสร็จแล้วเราก็มาเย็บทางก้นนะคะ ทีเนี้ย เย็บทางก้นนะคะ ตามรอยเดิมเลยค่ะ ตามรอยเดิมตะเข็บเดิมเลยนะคะ เรากลับออกมา ก็จะได้เป้าใหม่นะคะที่สั้นลง เสร็จแล้วเราก็มา เย็บที่ปลายขานะคะ ปลายขาจะเล็กแล้วนะคะ เราจะทำตะเข็บกี่นิ้วเราก็เหลือผ้าไว้เยอะนะคะ แต่ถ้าเราทำขอบเล็กเราก็เหลือผ้าไว้น้อยค่ะ แต่ถ้าทำขอบใหญ่เราก็ต้อง เหลือผ้าไว้ เกือบ2 นิ้วอะค่ะ ถ้าทำขอบใหญ่ เนี่ยค่ะ เย็บปลายขานะคะ จาก8 นิ้วเหลืออยู่6 นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราไอ้นี่เราต้องขีดนะคะ ขีดไว้ว่าเราจะเอาขึ้นกี่นิ้วนะคะ ทำหมายไว้ขีดไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆนะคะ วิธีเก็บเป้าด้วยวิธีนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เป้าใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราเย็บ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเป้าเขาจะทน เราก็ย้ำเป้าให้เขาอีกก็ได้ค่ะ ย้ำเป้าอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเป้าเขาไม่ทน เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป้าสั้น ให้ทนทนให้ลูกค้านะคะ ย้ำตะเข็บนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ขาก็เล็กลงค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ จะพาทำเป้านะคะ เมื่อกี้เราเย็บขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เย็บขึ้นมาให้เราทำอย่างนี้นะคะ ตรงเนี้ยค่ะ ตรงรอยชนของเป้าเนี้ยค่ะ เราก็จะตัดแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ฉิบตรงเป้าให้มันเล็กลงอะค่ะ เนี่ย ทั้งสองข้างค่ะ ตรงนี้เป้าเราเอาขึ้นมาแล้วเนี่ย เนี่ยค่ะ บึ๊บ เนี่ย ตรงเป้านี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาวิ่งตรงนี้เลยค่ะ ทางซิปนะคะ วิ่งสองรอบให้ลูกค้านะคะ อันนี้คือจะประกอบเป้านะคะ ที่เราคว้านขึ้นไปอะค่ะ ย้ำตะเข็บให้ลูกค้าอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะเป้าข้างในจะเป็นอย่างนี้นะคะ รอยเดิมนะคะ เนี่ย กว้านเป้าขึ้นค่ะ อันนี้เราก็เอาขาเข้าแล้วเราก็ไปโพ้งริมนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราจะเอาขึ้นกี่นิ้วเราก็ทำมาร์กไว้นะคะ ช่างชาจะเอาขึ้นนิ้วครึ่งค่ะ ก่อนเย็บก็ต้องแบนตะเข็บนะคะ เวลารีดเขาจะสวย แบนตะเข็บนะคะ ช่างชาเอานิ้วครึ่ง เอานิ้วค่ะ เย็บขาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เอาขาเข้าเป้าขึ้นจาก8นิ้วเหลือ7นิ้วนะคะ กางตะเข็บออกนะคะ ตะเข็บที่เรา ตัดผ้านะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ วิธีกวานเป้าขึ้น เอวเข้าเป้าขึ้นนะคะโอ้ไม่ใช่ ขาเข้าเป้าขึ้นนะคะ ลักษณะก็ แยกตะเข็บเป้าออกก่อนนะคะ นี่ช่างซ่าเย็บคืนแล้วนะคะ ก็จะเป็นขาใหญ่เป้ายานนิดนึงนะคะ ไม่เยอะไม่เยอะนะคะ อันนี้ต้องออกตัวว่าไม่เยอะ คือเอาเข้าข้างละนิ้วอะค่ะ เนี่ย แล้วก็เราก็เย็บคืน เห็นไหมคะ อันนี้เป้า ก็จะเป็นขาจาก 8 นิ้ว เนี่ย 8 นิ้วเหลือ 7 นิ้วนะคะกำลังสวยค่ะ เป็นคนหุ่นรูปร่างเล็กเพรียวค่ะ ได้ไซส์มาขาใหญ่เป้ายานนะคะ อันนี้คือ DIY เป้าให้ลูกค้านะคะ ตัดออกข้างละนิ้วค่ะ เนี่ยค่ะ อีกตัวหนึ่ง ก็คือเอาเป้าออกนะคะ ข้างละนิ้ว แล้วก็ ขาเล็กค่ะ เนี่ยค่ะ อย่าลืมนะคะแหวกตะเข็บแหวกตะเข็บให้เย็บไปแล้วค่อยๆแหวกตะเข็บนะคะ จาก เนี่ยค่ะไล่ลงมาจากข้างล่าง เนี่ยค่ะ 8 นิ้วเอาเข้าแล้วก็ กว้านไปถึงเป้าด้วยค่ะ แล้วก็ แนะนำว่าให้แยกเป้าออกก่อนนะคะ แยกเป้าออกก่อนแล้วค่อยเย็บติดทีหลังนะคะ นี่แหละค่ะง่ายๆสำหรับ ไอเดียถ้าใครคิดว่าเป้ายานก็ถ้าเป็นทรงนี้สไตล์นี้นะคะ ก็ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็อีกสไตล์หนึ่งมันก็จะมีหลายวิธีนะคะ ไม่ที่พูดนี้ก็คือสไตล์นี้แบบนี้นะคะ นั่นแหละ ขอบคุณมากมายค่ะ see you next to see you next clip ขาเข้าเป้าขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ